ทันทุกเหตุการณ์ข่าวมวยโลกทั้งในและนอกประเทศ และวิเคราะห์คู่มวยดัง พร้อมไฮไลท์มวยมันๆ ที่นี้ที่เดียว ป่วนมวยโลก Official เอ็ดดี้ เฮิร์น บอสใหญ่แห่งแมทรูมบ็อกซิ่งโปรโมชั่น เตรียมวางแผนใหญ่อีกครั้ง โดยจะจัดนักชกในสังกัด Galal Yafai อดีตเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ชาวอังกฤษ ขึ้นชกกับไอ้หลังลาย Carlos Cuadras หรือไม่ก็ทางศรีสะเกษ นครหลวงโปรโมชั่น เป็นคู่ชกประกอบรายการศึกล้มแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี โอ และ ไอ บี เอฟ ในรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ระหว่าง เจสซี่ แบม โรดริเกซ กับ ซันนี่ เอ็ดเวิร์ด ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นี้ ที่สังเวียน The Desert Diamond Arena ในแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยทาง Galal Yafai เพิ่งจะเอาชนะน็อก ทอมมี่ แฟรงค์ ไปได้ในยกแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ทำสถิติชนะรวด ห้า ไฟต์ น็อก สี่ ไฟต์ แม้ว่าตัวเขาเพิ่งจะชกอาชีพได้เพียงแค่ ห้า ไฟต์ แต่เขาก็มีอายุ สามสิบ ปีแล้ว ทางแมทรูมบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจึงต้องกลุยทางปั้นให้เขามีชื่อให้เร็วที่สุด โดยต้องเปิดศึกวัดชั้นกับอดีตแชมป์โลกที่มีชื่อชั้น ซึ่งอดีตแชมป์โลกที่เป็นที่รู้จักอย่าง Carlos Cuadras และศรีสะเกษ นครหลวงโปรโมชั่นก็เป็นตัวเลือกที่ดี ปัจจุบัน Galal Yafai ชกอยู่ในรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ และมีชื่อติดอันดับโลกในรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ถึง สี่ สถาบัน โดยรั้งอันดับที่ สิบสี่ ของ WBC รั้งอันดับที่ สิบเอ็ด ของ ดับเบิลยู บี เอ รั้งอันดับที่ สิบ ของ ไอ บี เอฟ และรั้งอันดับที่ สิบเอ็ด ของ ดับเบิลยู บี โอ และก็ครองแชมป์ WBC อินเตอร์ ในรุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์อยู่ด้วย และการส่งเด็กสร้างในสังกัด วัดชั้นสร้างชื่อกับอดีตแชมป์โลก ทางเอ็ดดี้ เฮิร์น ก็เคยทำได้มาแล้ว เมื่อครั้งส่งทาง เจสซี่ แบม โรดริเกซ ขึ้นชกชิงแชมป์โลกกับทาง Carlos Cuadras ก่อนไฟต์ต่อมาจะมาเก็บทางศรีสะเกษ นครหลวงโปรโมชั่นไปแบบเด็ดขาด สร้างชื่อให้กับทาง เจสซี่ แบม โรดริเกซ จนกลายเป็นมวยแม่เหล็กรุ่นจิ๋วที่ใครๆก็อยากจะชกด้วย แต่อย่างไรก็ดี ผู้สันทัดกรณีกลับมองว่าการเจอกับทาง Carlos Cuadras หรือศรีสะเกษ นครหลวงโปรโมชั่น มันไม่ใช่งานง่ายของยาฟายเลย แม้ว่าสองอดีตแชมป์โลกดังกล่าว จะมีวัยที่สูงกว่าก็ตาม แต่หากเปรียบเทียบในแง่ของพลังหมัดแล้ว ยังเป็นรองทั้ง Carlos Cuadras และศรีสะเกษอยู่มาก เพราะจะสังเกตได้ว่าอดีตแชมป์โลกทั้งสองคน สามารถที่จะน็อกคู่ต่อสู้ได้ด้วยหมัดจังๆอยู่บ่อยครั้ง ต่างจากยาฟายที่ต้องสาดหมัดออกไปราวกับพายุ ถึงเพียงพอที่จะปิดเกมการชกได้ และอีกอย่างประสบการณ์ในการชกสากลอาชีพ ยาฟายก็ยังเป็นรองอยู่มากอีกด้วย แต่หากว่าทาง Galal Yafai สามารถโค่น Carlos Cuadras หรือศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นได้ เขาก็มีโอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ในไฟต์ต่อไปทันที หรือดีไม่ดีหากชกในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์และฟอร์มเข้าเป้า ก็อาจจะได้ขึ้นชิงแชมป์โลกกับยอดมวยในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ได้เหมือนกัน ก็คอยติดตามกันนะครับว่า Galal Yafai จะเลือกอดีตแชมป์โลกคนไหนมาเป็นคู่ชก เพราะจริงๆแล้วเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นก็ยังเหลือสัญญากับแมทรูมบ็อกซิ่งโปรโมชั่นอยู่อีกหนึ่งไฟท์และรั้งอันดับที่สี่ของ WBC หากเลือกเจ้าแหลมไปชกก็ต้องวัดดวงกับเสี่ยฮุยครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม และได้เรื่องยังไงทางแอดมินก็จะมารายงานให้ทราบกันอีกครั้งนะครับ และถ้าหากแฟนๆหมัดมวยโลกชอบคลิปข่าวมวยโลกนี้ก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจแอดมินกันเยอะๆนะครับผม และหากมีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม